ในการใช้ เอ ไอ ChatGPT นะครับ ช่วยในการเขียนโครงร่างงานวิจัยในวิชาที่เราสอนนะครับ เราก็มีการที่จะให้เขารู้จักตัวเราก่อนว่าเราเนี่ยนะครับ เป็นใครแล้วก็ให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการช่วยเรานะครับ แล้วการรู้จักที่ดีที่สุดคือให้ตั้งตรงนี้ครับ กดตั้งค่า แล้วไปที่ปรับแต่งเฉพาะบุคคลครับ แล้วก็กดเปิด นี่ครับ แล้วเราชื่ออะไร เป็นครูสอนอะไร ต้องการให้ เอ ไอ ทำอย่างไรนะครับ สนใจด้านคิดอะไรอย่างนี้ครับ นะ เสร็จแล้วก็กดบันทึก นี่แหละครับ ทำให้ เอ ไอ เขารู้จักเรา เริ่มแรกเราก็ใส่พร้อมให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในพร้อมเราก็ที่มีเตรียมแล้วนะครับ โดยให้เขารู้จักตัวตนเขาว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนี่ครับ ในการเขียนโปรแกรม ในการสร้างงานวิจัยในชั้นเรียน ในเรื่องที่เรากำลังจะเขียนและจะสอนนะครับ เดินตามเส้นสีดำด้วยโปรแกรมภาษา ซี Arduino นะครับ นี่เขาเขานี่ชำนาญในการสร้างงานวิจัยในเรื่องนี้ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดส่งครับ แล้วก็รอสักครู่ เห็นไหมครับ เขาจะรู้ชื่อเราเลย เพราะเราแนะนำตัวให้เขาในตรงนี้ครับนะครับ ผลก็จะออกมาเห็นครับ ชุดโค้ดตัวอย่างช่วยออกแบบทดสอบ เขาบอกสรุปผลแบบงานวิจัย แล้วเขาก็บอกว่าหากคุณพร้อมผมสามารถช่วยเริ่มร่างเค้าโครงวิจัยบทที่หนึ่ง หรือแม้แต่ช่วยแปลงแผนการสอนที่ครูมีอยู่แล้วให้เป็นแนววิจัยได้เลยครับ ขอแค่พิมพ์มาว่าเริ่มเลย ผมพร้อมใส่โหมดวิจัยเต็มพิกัด นี่เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกมานี้ เราก็บอกว่าเริ่มเขียนโครงร่างนี่ครับ อืมแล้วก็พูดเขาเหมือนคนเลยครับ นะก็บอกเริ่มเขียนโครงร่างงานวิจัยห้าบทให้ด้วยนะครับ นี่ เสร็จแล้ว เราก็ กดส่งครับ เห็นไหมครับบทที่หนึ่งบทนำก็มาแล้วอันนี้เป็นโครงร่างครับเดี๋ยวเราไปเติมเอง นี่ครับขอบเขตมีหมดเลย นะครับ เอกสารเกี่ยวข้องนะครับมีอะไรบ้าง นะครับทฤษฎีเรียนรู้ Active Learning เราสามารถค้นหาแล้วมาใส่ได้เลย วิธีดำเนินการวิจัย นี่ครับ ก็ส่งให้เรียบร้อย เก็บรวบรวมข้อมูล นะครับผลการวิจัย ห้าสรุปอภิปรายผล นี่ครับ อืม แล้วเขาก็บอกว่าหากต้องการแปลงคำนี้เป็น Word หรือแยกออกเป็นตอนๆ พร้อมภาพประกอบหุ่นยนต์กับโค้ด Arduino ก็แจ้งได้เลยพร้อมโดยต่อบทใดก็พิมพ์เลยต่อบทที่เท่าไหร่เท่าไหร่ ตอนนี้ผมเข้าเข้าโหมดสายวิจัยเต็มพลังแล้วครับ แล้วก็ให้เขาช่วย เขียนแผน อืม แล้วก็ เราเข้าให้เขาช่วยเขียนแผนก่อน ให้เขาช่วยเขียนแผนการสอนที่มีเท้าทายทำอย่างไรให้นักเรียนเขียนโค้ดควบคุมยนต์ ปฏิบัติได้ทุกคน นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ส่งไป นี่ครับแผนการเรียนรู้ ห้าสิบนาทีสองคาบ นี่ครับประเด็นท้าทาย นี่ เขาออกมาให้หมดเลยครับ ตัวอย่างแผนการสอนสองคาบ เห็นไหมครับ เพราะเรามีคำถาม บอกว่าให้ประเด็นท้าทาย ให้เรียนเขียนเป็นประเด็นประเด็นทุกคน เนี่ยครับคำสั่งง่ายๆเป็นภาษาไทยเลยครับ ซึ่งสะดวกขึ้นเยอะเลยครับเครื่องมือสนับสนุน นี่เขาก็บอกให้เรียบร้อยแล้ว การวัดผล นี่ ก็เสร็จแล้วครับที่พอเสร็จปุ๊บผมอยากให้สร้างแบบสอบถาม ความพึงพอใจ แล้วก็เดี๋ยวผมเอา พร้อม รอสัก นี่ครับ เราเขียนเป็นภาษาไทยเลยครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยเห็นไหมครับพอได้แผนปุ๊บก็ ใส่ ช่วยสร้างแบบสอบถามความพึงพอใจในการใช้แพลตฟอร์มโปรแกรม Arduino ช่วยในการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ให้เดินตามเส้น ในการเรียนวิชาหุ่นยนต์ให้ด้วยนะครับแค่นี้ครับ แล้วก็กดส่งนะครับ อืม เห็นไหมครับสะดวกมากเลย พอมีแอร์เข้ามาช่วยในการเรียนการสอน ทำให้ ง่ายในการนะครับ ทำงาน ก็เสนอความคิดเห็น หมายเหตุ เห็นไหมครับ นี่เขาบอกว่าหากต้องการแปลงแบบสอบถามเป็น Google Form ก็ได้แต่อันนี้คงต้องเสียเงินครับ สร้างประเมินผลออนไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code เพราะนั้น ถ้าเรานำข้อมูลนี้ไปใส่ใน Google Form ก็สามารถแปลงเป็นนะครับ แบบสอบถามความพึงพอใจก็ได้แล้ว ตอนนี้เราก็ได้งาน วิจัยในชั้นเรียนแบบรวดเร็วง่ายๆนะครับ ในวิชาที่เราสอน นะเพราะนั้นเริ่มแรกคือแนะนำ ให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการสร้างงานวิจัยกันครับ แล้วเราสอนวิชาอะไรๆต่างๆแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็ค่อยๆมาบอกเขาว่าช่วยร่างเริ่มเขียนโครงร่างงานวิจัยห้าบทให้ด้วยนะครับนี่ ให้บอกเขา พอเขาเขียนมาได้แล้ว นะครับเราก็ให้เขาเขียนแผน ให้เราโดยมีประเด็นท้าทายอะไร บอกเขาไป พอเขียนแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับนี่ เราก็คัดลอกมาใส่ใน Word นะครับช่วยสร้างแบบสอบถาม ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ เป็นการ นะครับ ใช้ ChatGPT ช่วยในการเขียน โครงร่างงานวิจัยห้าบท นะครับ โดยเฉพาะบทที่ ที่งานวิจัยนี้ เราก็เติมเข้าไปครับ อันไหนที่เราเกี่ยวข้องกับเราเราก็เติมเข้าไป กลุ่มอย่างนักเรียนชั้นปอะไรปหกทับอะไรภาคเรียนที่เท่าไหร่ นะครับชุดเครื่องมือมีอะไรก็เติมเข้าไปตรงนี้ครับแล้วอันนี้เติมแล้วแต่ละ วิชาแต่ละคนนะครับอันนี้เป็นเค้าโครง ซึ่งเป็นแนวทางง่ายๆครับ